ปัจจุบันครับรถอเนกประสงค์แบบ SUV เนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นครับพอมีให้เลือกหลากรุ่นหลายระดับนะครับตลาดก็เติบโตต่อเนื่องแต่คุณผู้ชมอย่าลืมครับยังมีรถ ประเภทคล้ายๆกันอยู่อย่าง Station Wagon ครับที่ตอบสนองการใช้งานได้ดีไม่แพ้กันวันนี้ผมอยู่กับ Volvo V90 ครับรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับซึ่งสื่อสารถึงภาพลักษณ์ของ Volvo ได้อย่างชัดเจนครับ สมรรถนะและความน่าสนใจจะเป็นอย่างไรครับผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับ Volvo V90 ครับเป็นรถตระกูล 90 รุ่นที่ 3 ต่อจาก SUV XC90 แล้วก็ S90 นะครับก็เป็นรถยนต์ Volvo ยุคใหม่ครับ ที่เป็นการพัฒนาล่าสุดทั้งภาษาการออกแบบนะครับรูปลักษณ์ต่างๆนะครับโครงสร้างทางวิศวกรรมนะครับขุมพลังการขับเคลื่อนนะครับแล้วก็แน่นอนเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆที่ยังพัฒนาให้ก้าวล้ำไปอีกขั้นครับด้านระบบความปลอดภัยครับก็ถือว่า Volvo เนี่ยเขาตระหนักและก็ใส่ใจเป็นค่ายรถที่ให้ออปชั่นเกี่ยวกับเรื่องของระบบ safety มามากที่สุดนะครับจะบอกว่าถ้าในบรรดาพวกค่ายยุโรปแล้วเนี่ย Volvo ใส่มาให้มากกว่าพวก Mercedes-Benz BMW หรือว่า Audi อีกนะครับพอเป็นรถยนต์ยุคใหม่นะครับ Volvo ก็พัฒนาระบบความปลอดภัยต่างๆให้สอดคล้องตามอย่างระบบ City Safety ที่เราคุ้นเคยในรถ Volvo รุ่นเก่าๆที่ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเนี่ยนะครับหลังๆนี่ก็พัฒนาไปถึงการตรวจจับวัตถุที่ละเอียดซับซ้อนยิ่งขึ้นนะครับตั้งแต่สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะครับ เรื่องของคนจะข้ามถนนแบบนี้นะครับถ้าเราขับความเร็วต่ำๆสักไม่เกิน30กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยถ้ากล้องเรดาร์เซ็นเซอร์ต่างๆจับได้ว่าเราจะชนนะครับไม่ว่าจะชนเป็นวัตถุนะครับหรือรถยนต์คันหน้าเนี่ยเขาก็จะมีสัญญาณเตือนแล้วก็ ช่วยเบรกให้อัตโนมัตินะครับแล้วถ้าความเร็วมากกว่า30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็เป็นเรื่องของการเตือนในระบบอื่นๆที่จะเข้ามาช่วยเสริมรวมถึงเรื่องของการ ช่วยชะลอนะครับการเตรียมความพร้อม การ รักษารถให้อยู่ในช่องทางวิ่งนะครับ ส่วนอีกหนึ่งระบบนะครับที่ Volvo พัฒนามาเป็นภาพใหญ่ของความปลอดภัยนะครับแล้วก็เคลมว่าเป็น World First นะครับหรือเป็นเจ้าแรกที่ใส่ระบบนี้เข้ามาก็คือ ระบบบังคับทิศทางรถให้อยู่ในช่องการจราจรอัตโนมัติครับ ก็จะ ตรวจจับละเอียดมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะไป สอดคล้องกับ Pilot Assist นะครับ หรือระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ สำหรับระบบ Pilot Assist Generation ที่2เนี่ยนะครับ ก็พัฒนาขึ้นไปอีกขั้น เพราะเดิมเนี่ยยังไงต้องมีรถคันหน้านำครับ จะได้ตรวจจับและขับตามกันไปนะครับ ถ้าไกลเกินไปก็ช่วยเบรกอะไรแบบนี้นะครับ แต่ ใน Generation ที่ 2 ของระบบนี้ครับ ไม่ต้องมีรถคันหน้านำแล้วครับ รถยนต์ตัดสินใจได้เองเลย แต่ขอให้มี เส้นทางแบ่งการจราจรให้ชัดเจนครับ แล้วก็ระบบนี้ ขับได้ถึงความเร็ว 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ กด ให้เขาทำงานครับ ทำงานแล้วครับ ผมปล่อยมือจากพวงมาลัยครับ สำหรับการสาธิตนี่ก็นี่ครับความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ย้ำอีกทีว่าขอให้มีเส้นจราจรชัดเจน ทางโค้งนะครับเขาตรวจจับได้เขาก็เลี้ยวให้อัตโนมัติแบบนี้ครับพวงมาลัยเลี้ยวเองนะครับ มือผมไม่ได้จับเลยนะครับ แต่ก็จะมีเนี่ยครับ ให้เราเอามือจับพวงมาลัยอยู่เรื่อยๆว่าคุณไม่ได้หลับนะ คุณไม่ได้เผลอไผลนะ ในส่วนของตัวรถเนี่ยครับความยาว 5 เมตรก็ถือว่ายาวมากนะครับแต่ขับจริงก็ไม่เทอะทะครับ เป็นรถแบบขับเคลื่อนล้อหน้าก็ยังควบคุมสบายมือนะครับ ขณะที่จุดศูนย์ถ่วงต่ำครับก็ต่างจากพวก SUV ทำให้การทรงตัวการควบคุมเนี่ย สบายใจกว่าแล้วครับ ภายในห้องโดยสารนี่ต้องบอกว่าเงียบมากๆนะครับถ้าไม่เปิดชุดเครื่องเสียงที่จริงๆก็เป็นเครื่องเสียงชั้นดีนะครับถ้าลองปิดเนี่ยครับคุณผู้ชม การซีลต่างๆนะครับเรื่องของกระจกหลักแอโรไดนามิกเนี่ยเสียงเครื่องเสียงลมปะทะนี่ แทบไม่เล็ดลอดเข้ามาให้ได้ยินเลยครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของ แพลตฟอร์มแบบ SPA ที่ Volvo นำมาใช้เนี่ยนะฮะนอกจากจะยืดหยุ่นนะครับทำให้สามารถผลิตตัวถังได้หลากหลายทั้ง SUV ทั้งซีดานทั้ง Station Wagon แบบคันนี้นะครับ หรือจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ ที่ใช้ได้ทั้งแบบ เครื่องยนต์วางหน้าอย่างเดียวหรือจะเป็นแบบ Twin Engine ก็คือมีเครื่องยนต์วางหน้าแล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าขับหลังมีแบตเตอรี่อยู่ตรงกลางซึ่งเป็นรุ่นไฮบริดนะครับนี่คือความยืดหยุ่นของ แพลตฟอร์ม SPA แต่อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือทำให้พื้นที่ใช้สอยภายในห้องโดยสารกว้างขึ้นนะครับหรือ Volvo เนี่ยสามารถ ปรับโครงสร้างบางอย่างได้เช่นจากเดิมๆนะครับรถ Volvo เนี่ยช่วงล่างหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut แต่พอเป็นรถ Volvo ยุคใหม่เนี่ยครับข้างหน้าก็จะเป็นแบบ ปีกนก2ชั้นซึ่งจริงๆมันก็จะใช้ พื้นที่มากนะครับแต่ด้วย แพลตฟอร์มใหม่นะครับ รวมถึงการพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ก็ทำให้ด้านหน้าเนี่ย สามารถใช้พื้นที่ในการ วางโครงสร้างแบบปีกนก2ชั้นได้ ก็จะส่งผลถึงการขับเนี่ยนะครับก็ขับดีขึ้นครับกว่า Volvo เดิมๆเรื่องการทรงตัวเรื่องการควบคุมเนี่ยช่วงล่างหน้าแบบปีกนก2ชั้นเนี่ยหนึบแน่นมั่นใจได้ครับ ในส่วนของขุมพลังครับดีเซล4สูบ2ลิตรเทอร์โบคู่ รีดแรงม้าได้190ตัวนะครับขณะที่แรงบิดเนี่ย400 นิวตันเมตรนะครับ มาในรอบต่ำมากก็คือ 1,750 จนถึง 2,500 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด อัตราเร่งครับ0ถึง100เนี่ย 8.7 วินาทีเท่านั้นเอง การทำงานของเครื่องยนต์และก็เกียร์เนี่ยค่อนข้างจะ smooth นะครับนุ่มนวลต่อเนื่อง แล้วก็พร้อมระเบิดพลังถ้าคุณผู้ชม kick down หรือว่ากดคันเร่งแรงๆครับ ด้วยรูปลักษณ์ทันสมัยนะครับ ลบภาพความเชยของรถแบบ station wagon เดิมๆนะครับ แล้วก็ภาษาการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ครับโคมไฟหน้าแบบ LED ทรงไฟเนี่ยเป็นรูปแบบค้อนของเทพเจ้าธอร์นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยพอเป็นแบบ station wagon นะครับไฟท้ายเนี่ยเป็นแนวตั้งแบบรูปตัว L นะครับ L shape ก็เป็นหลอด LED เช่นกันครับ ส่วนภายในห้องโดยสารนี่ครับ คุณผู้ชมดูนะครับ หรูหราเรียบง่ายสบายตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม start เครื่องยนต์เนี่ยนะครับการเลือกโหมดการขับขี่นะครับรวมถึงแผงควบคุมระบบการทำงานต่างๆของรถนะครับเหมือนมี iPad นะครับ ติดอยู่ที่คอนโซลกลางตรงนี้ครับตัวนี้ก็ขนาด 9 นิ้วนะครับควบคุมได้หมดครับทั้งระบบแอร์นะครับระบบนำทางนะครับ เรื่องของเครื่องเสียงเรื่องของโทรศัพท์นะครับรวมถึง พวกระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับการแจ้งเตือนว่าเราจะให้เขาเปิดหรือให้เขาปิดนะครับควบคุมได้ที่หน้าจอแบบทัชสกรีนขนาด 9 นิ้ว ตรงจุดนี้ที่เดียวครับ อย่างรุ่นที่ผมขับเนี่ยครับเป็นเกรดสูงสุดก็คือ Inscription ก็ออปชั่นเพียบออปชั่นเต็มเลยครับหลังคา Panoramic Sunroof นะครับชุดเครื่องเสียง Bowers and Wilkins นี่ก็เป็นพวกหูเทพหูทองนะครับขับเสียงด้วยลำโพง 19 ตัว ก็ เสียงดีครับเสียงดีมากนะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้ครับเป็นการออกแบบแบบ Scandinavian Design นะครับที่ Volvo เขายึดมานานนะครับ ก็นั่งอยู่ในห้องโดยสารเนี่ยก็เหมือนกับนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นที่บ้านของคุณผู้ชมเองนะครับ V90 เป็นรถยนต์นำเข้าทั้งคันจากประเทศสวีเดนครับ ราคา 4,120,000 บาท ถ้าเทียบกับเรนจ์90 ด้วยกันนะครับ อย่าง XC90 หรือ S90 เนี่ย พวกนั้นเนี่ยเป็น SKD จากมาเลเซียทำราคาได้น่าสนใจกว่าอยู่แล้วครับ ขณะที่คู่แข่งนะครับ E-Class ก็คือ E220D Estate ขายอยู่ 4,740,000 บาท แล้วต่อไปก็น่าจะมี Series 5 Touring เสริมเข้ามาอีกครับ สมรรถนะแจ่มแจ๋วแบบนี้นะครับ มาพร้อมระบบความปลอดภัยที่ถือว่าเป็นสุดยอดของโลกนะครับ แต่ว่ายอดขายเนี่ยอาจจะไม่มากครับ ซึ่งวันโวประเทศไทยเขาก็รู้ดีครับ แต่ก็ต้องนำเข้ามาเพื่อภาพลักษณ์ และก็ตอบสนองลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งถือเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่รออยู่